กราบไหว้วัด พระพุทธชินราชนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับ
ไหนที่ถ่ายตรงไหน แต่ไอซีทำ
คนเยอะมากเลยครับ นะครับ นี่
ไปไหว้พระไปครับพ่อพระพุทธชินราชเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางข้ามฟากไปฝั่งขวามือนะครับ ไปยังวัดนางพญานะครับ
ทางขวา นี่
วัดนางพญาอยู่ลายหัวนี่ไม่ได้
อ๋อลายนี้
ครับลายหัวนี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาจอดรถมาขึ้นรถที่นี่รถเราจอดลานหน้านี้
วัดอยู่ลายบนนะครับเนาะ
ขวามือครับขวามือวัดนางพญาอยู่ขวามือ
อ๋อ นี่
ที่เราขับรถวนหลังไปเที่ยว พระพุทธชินราชที่เขาไหว้ตะกี้แล้วเขาก็มาตั้งหน้าวัด
แล้วก็เดินเลาะมาเรื่อยๆนะครับ จะได้เห็นนี่นะครับพระวิหารเก่า
สมัย
สมัยนะครับ
เมืองพิษณุโลกสองแควเป็นราชธานีครับ
ครับเดี๋ยวต่อยก้นไปนะครับ
ครับยังเหลือเศษซากเสาอยู่นะครับ เสาไม่เหลือแล้วไม่บูรณะใหม่หมด
แล้วก็เสาเสา
นี่จะเป็นเสาศิลาแลงเนาะพี่เนาะ
ครับใช่แล้วครับ นี่จะเป็นเสาศิลาแลงเก่ามากอายุเป็นร้อยกว่าปี
นี่จะเป็นเมืองเก่านะครับ นะครับ โอ้เดินเดินไปหาใกล้ๆครับ
ไอ้น้องดังแสงเนี่ย
เริ่มจากตรงนั้นไง
ครับเชิญครับมาตรงนี้ครับ
นี่นะครับอันนี้วิหารเก่าของวัด
วัด
พระศรีรัตนมหาธาตุ
วรวิหาร
วรมหาวิหารนะครับ
ครับผม
นี่วิหารเก่าสมัยแต่ก่อนนะครับ
สมัยสมัยสมัยยังก็พี่
สมัยเมื่อ
ครั้งที่
พิษณุโลกสองแควเป็นราชธานี
ครับผม
นะครับลองมาดูแผ่นหิน แกะสลักครับ ที่เปิดบรรยายนะครับอ่านเองนะครับเนื้อมันยาว
แต่อันเข้มๆนี้พูดครับที่เปิ่นบูรณะแล้ว
นะอ่านคนเดียวนะครับเนี่ย นะครับประวัติมีอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโบราณสถานและโบราณวัตถุศิลปะสมัยสุโขทัยซึ่งเป็นหลักฐานโบราณสถานสำคัญ เพียงชิ้นเดียวนะครับที่ยังหลงเหลือรูปแบบสถาปัตยกรรมที่แสดงถึงความเก่าแก่ของวัด นะครับปัจจุบัน องค์ด้านหน้าพระปราง นะครับ ไปดูข้างหน้าครับ
นี่เป็นเมืองเก่าแก่แล้วเนาะเนี่ยเนาะ นี่ครับ
เสานี่มีอายุเกือบพันปีครับ
ที่เขาก็เลย เดินไปเลย อ่าเดี๋ยวตัวไอตีไปเลยนะครับ อ้าว
โอ้ดูเสานะครับ โอ้ตัวให้วีพอเสานะ โอ้ กีฬาแรงครับ ใหญ่ขนาดครับ
อันนี้เป็นหินศิลาแรงเนาะ
กีฬาแรงครับ
ครับ
ดูยังเหลือเสาต่อเก่าอยู่ครับนะ
ครับ
สมัยแต่ก่อนเป็น เพิ่นฮ้องว่าวิหารเก้าห้อง วิหารนี่มีเก้าห้องนะครับ
อืม
แต่ละเสานี่ไปห้องหนึ่งห้องหนึ่งช่วงนี้คือหนึ่งห้องหนึ่งห้องนะครับ
อืม ครับ โอเคมากครับวันนี้อากาศฝนกระตกเลยนะครับ แต่บรรยากาศโดยรอบก็ถือว่าสวยงามครับ เมืองพิษณุโลกนะครับ ผมจะเดินไปละ งานหัตถกรรมครับ
ครับดูก่อนได้นะครับ
เข้า อุโบสถวัดนางพญาครับ
ไปไหว้สมเด็จพระนางพญาครับ
ครับลงไหว้พระกันครับ
ไป สมเด็จพระนางพญาครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศโดยรอบ แผงหวยครับ เนาะร้านหวย เยอะขนาดครับ
อะไรรวมอะไรอยู่นะเออ
สกุลใส่ใส่ ใส่ทองนะ
เรียบร้อยแล้วเหรอครับ
กิโลกรัมทั้งน้อยกับตัวอย่างหน้าตักแปดเมตรสูงสิบสองเมตรกว้างสี่เมตรนะ
ถวายสังฆทานทองกับหลวงพ่อเจ้าวัดด้านในได้เลยจ้า
สร้างโดยประจักษ์โลหะอลูมิเนียมบอลใช้วัตถุดิบไม่มากหรอกสิบสองตันแค่นั้นเอง ร่วมทำบุญได้ตามอัธยาศัยถ้าทำเป็นกิโลกรัมตกกิโลกรัมละสองร้อยบาท ไม่ใช่สองร้อยเหรียญนะ <laughs> อันนี้ตะโกตะโนตะโกสิโกตะโสตะโกมหาธโนมหาลาโภเฮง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 รวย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 
จ้า เอาตารางมาต้องตารางวานะโยมนะ
จะอยู่พิษณุโลกนี่อยู่อเมริกาเนาะอยู่กี่ปีแล้วอเมริกาเนี่ย โอ้เพิ่งไปอยู่แค่นี้เองสิบเจ็ดปี
จ้า